พรีเซนต์โครงงาน IS เรื่องการผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจาน สอนโดยคุณครูเยาวลักษณ์แสงเทียน สมาชิกในกลุ่ม เด็กหญิงณัฐธิชา กงเพชร เด็กหญิงปทิตาตะเคียนทอง เด็กหญิงจุฑามาศรักษายศ เด็กหญิงอภิยดาเหนือร้อยเอ็ด เด็กหญิงณัฐธิดาโป่งใจ เด็กหญิงวริศรากรุงแก้ว เด็กชายภูษณะกายฤทธิ์ เด็กหญิงสุชานันท์ปลอดรอด ประเด็นคำถาม อยากให้มีน้ำยาล้างจานกำจัดแบคทีเรีย มีกลิ่นหอม สะอาดหมดจด วิธีการจัดเก็บข้อมูล คุณสมบัติที่ผู้ใช้ต้องการ ปัญหาที่พบจากน้ำยาล้างจานทั่วไป ต้องมีสารสกัดจากธรรมชาติ ข้อมูลปฐมภูมิ เก็บสถิติจากกลุ่มเป้าหมาย เช่น แม่บ้าน หรือนักเรียนที่ต้องล้างจาน ว่าพบปัญหามือลอกระคายเคืองกี่เปอร์เซ็นต์ และปัญหากลิ่นคาวติดจานเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหนหลังล้างเสร็จ สาเหตุของอาการมือลอก สืบค้นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับสารที่พบในน้ำยาล้างจานทั่วไปมีฤทธิ์ดึงเอาความชุ่มชื้นและไขมันตามธรรมชาติของผิวหนังออกไป ทำให้ผิวหนังแห้งตึงและลอก สาเหตุของกลิ่นคาวไม่หาย สืบค้นว่ากลิ่นคาวเกิดจากแบคทีเรียหรือสารสกัดจำพวกเอมีน ในอาหาร น้ำยาล้างจานทั่วไปไม่มีฤทธิ์กำจัดแบคทีเรีย อาจเพียงแค่เอาคราบมันออก หนึ่ง ประเด็นน้ำยาล้างจานจากธรรมชาติขจัดคราบมันได้เท่ากับ น้ำยาล้างจานเคมีหรือไม่ สอง ที่มาและความสำคัญ ปัญหาสารเคมีตกค้างที่มือ ราคาน้ำยาล้างจานในตลาดสูงขึ้น สาม วัตถุประสงค์เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพและหาทางลดรายจ่ายในครัวเรือน สี่ สมมุติฐานน้ำยาล้างจานสูตรองุ่นผสมวานิลา ขจัดคราบมันได้ดีกว่าสูตรมะนาวอย่างเดียว ห้า ตัวแปรต้น ส่วนผสมที่ใช้ กลิ่นวานิลา กลิ่นองุ่น สบู่ หัวเชื้อ เอ็น เจ็ดสิบ ตัวแปรตาม ความสะอาดของจาน ระดับความพึงพอใจของผู้ใช้ เจ็ด ผลการศึกษา สรุปจากแบบประเมินความพึงพอใจ หรือผลการทดลองจากการใช้งานจริง ที่มาและความสำคัญของปัญหา อธิบายถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหา ในปัจจุบันน้ำยาล้างจานทั่วไป เน้นเพียงการขจัดคราบมันแต่ยังมีปัญหา ดังนี้ ด้านสุขอนามัย พบแบคทีเรียและกลิ่นคาวตกค้างบนภาชนะ ซึ่งเป็นแหล่งสะสมเชื้อโรค ด้านผู้ใช้งาน สารเคมีที่รุนแรงทำให้เกิดอาการมือลอกและระคายเคืองผิว ด้านประสิทธิภาพ การใช้กลิ่นน้ำหอมกลบกลิ่นคาวไม่ได้เป็นการกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ที่เป็นต้นเหตุของกลิ่นจริงๆ แนวคิดแก้ปัญหา จึงต้องการพัฒนาน้ำยาล้างจานที่ใช้สารสกัดธรรมชาติ เพื่อยับยั้งแบคทีเรีย กำจัดกลิ่นคาวได้ วัตถุประสงค์และสมมุติฐาน เพื่อพัฒนาสูตรน้ำยาล้างจานที่มีประสิทธิภาพในการยับยั้งแบคทีเรีย และกำจัดกลิ่นคาว เพื่อลดปัญหาการระคายเคืองผิว ของผู้ใช้งานโดยใช้สารสกัดธรรมชาติ เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพระหว่างน้ำยาล้างจานที่พัฒนาขึ้นกับความน้ำยาล้างจานทั่วไป สมมุติฐาน น้ำยาล้างจานสูตรสารสกัดธรรมชาติสามารถกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นคาวได้ดีกว่าน้ำยาล้างจานทั่วไป และไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองผิวต่อผิวหนังผู้ใช้ ขอบเขตการศึกษา ด้านเนื้อหา ศึกษาประสิทธิภาพของสารสกัดธรรมชาติ เช่น มะกรูด มะนาว ในการยับยั้งแบคทีเรียและลดอาการระคายเคืองผิว ด้านประชากร กลุ่มผู้ใช้งานในครัวเรือน เช่น แม่บ้านหรือนักเรียนชั้น ม สองทับห้า จำนวน ยี่สิบเก้า คน ด้านระยะเวลา ดำเนินการศึกษาและทดลองตั้งแต่ มกราคม ถึงกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง คุณสมบัติของสารสกัดธรรมชาติ งานวิจัยพบว่าสารในใบมะกรูด มะนาว และสารในพืชบางชนิดมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และช่วยสละสลายคราบไขมันได้ดี กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรต้น ประเภทของน้ำยาล้างจานสูตรทั่วไปและสูตรสกัดธรรมชาติกำจัดแบคทีเรีย ความเข้มข้นของสารสกัด เช่น มะกรูด มะนาว ตัวแปรตาม ประสิทธิภาพในการกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นคาว ประสิทธิภาพในการกำจัดคราบมัน ระดับความระคายเคืองของผิวหนัง ตัวแปรควบคุม ปริมาณน้ำยาล้างจานที่ใช้ อุณหภูมิของน้ำ ประเภทของภาชนะ และชนิดของคราบอาหาร ผลการศึกษา ประสิทธิภาพจากการกำจัดแบคทีเรียและกลิ่นคาว ผลการทดลอง น้ำยาล้างจานสูตรสูตรสารสกัดธรรมชาติสามารถกำจัดกลิ่นคาว เช่น กลิ่นคาวปลา ได้หมดจดภายในครั้งเดียว โดยกลุ่มตัวอย่าง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้คะแนนความพึงพอใจในระดับดีมาก สรุป หัวข้อการประเมินสูตรทั่วไป สูตรสารสกัดธรรมชาติ การกำจัดกลิ่นคาว ดี ดีมาก การขจัดคราบมัน ดีมาก ดีมาก ความอ่อนโยนไม่ระคายเคือง น้อย ดีมาก ภาพผนวกแบบกราฟแท่ง ด้านการกำจัดคราบมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านกำจัดกลิ่นคาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านกลิ่นหอมของผลิตภัณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านความอ่อนโยนต่อผิว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณค่ะ